เก้าอี้ตัวละ 90,000 บาทกับคำถามจาก CEO ต้องทำบุญแค่ไหนถึงจะได้นั่ง กลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมทันทีเมื่อมีการเปิดเผยว่า เก้าอี้ที่ใช้ในห้องประชุมของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสตง.มีราคาสูงถึง 90,000 บาทต่อตัว ซึ่งสร้างคำถามให้กับประชาชนทั่วไปว่านี่คือการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าหรือไม่ ผู้ว่าการสตง.ชี้แจงว่าอย่างไร นายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินอธิบายว่าเก้าอี้ราคาสูงนั้นมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นอยู่ในห้องประชุมระดับสูงสำหรับประธานและกรรมการส่วนเจ้าหน้าที่กว่า 80% ใช้เก้าอี้ปกติซึ่งราคาตัวละเพียง 1-2 หมื่นบาทเท่านั้นพร้อมเชิญชวนให้ตรวจสอบรายละเอียดจากกรมบัญชีกลางได้ แต่สิ่งที่สะเทือนใจคนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่แค่ตัวเลข โอ๊ต ปราโมทย์ประธานนักร้องพิธีกรและ CEO แห่งบริษัทโคตรคูลที่เป็นบริษัทในฝันของคนรุ่นใหม่ได้ออกมาโพสต์แสดงความรู้สึกใน Facebook ว่า ผมเป็น CEO ยังนั่งเก้าอี้ตัวไม่ถึงหมื่นเลยผมต้องทำบุญแค่ไหนถึงจะได้นั่งเก้าอี้ราคาเท่าพวกท่านที่ใช้ภาษีประชาชนซื้ออะครับ แม้คำพูดจะเต็มไปด้วยอารมณ์ขันและประชดประชันแต่ก็สะท้อนความรู้สึกของผู้เสียภาษีได้อย่างตรงไปตรงมาว่าความคุ้มค่าและความเหมาะสมในการใช้งบประมาณยังเป็นคำถามสำคัญ เก้าอี้ราคาแพงไม่ใช่ปัญหาหลักหากมีคำตอบที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ คำถามไม่ใช่แค่แพงหรือไม่แพงแต่อยู่ที่จำเป็นหรือไม่และเหมาะสมกับบริบทการใช้เงินภาษีของประชาชนหรือไม่หากโครงการนี้เกิดขึ้นในช่วงเศรษฐกิจเติบโตมั่นคงและสามารถพิสูจน์ได้ว่าเก้าอี้เหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพหรือสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกขององค์กรระดับประเทศก็คงไม่มีเสียงวิจารณ์มากมายเท่านี้ แต่ในวันที่ประชาชนหลายคนยังไม่มีเก้าอี้ดีๆให้นั่งในบ้านตนเองคำว่า 90,000 บาทมันจึงเจ็บลึกกว่านั้นมาก ในยุคที่ผู้เสียภาษีถูกขอให้เข้าใจรัฐบาลเรื่องงบประมาณอยู่บ่อยครั้งคำถามจากโอ๊ตอาจไม่ใช่แค่คำประชดแต่เป็นการสะท้อนความรู้สึกที่สังคมต้องการคำอธิบายที่มากกว่าแค่การบอกว่าตรวจสอบได้